ที่เห็นข้าวเปลือกเอาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ พี่น้องอาจจะคิดว่าเอาไปสีบ่แม่น้องมะนาว บ่แม่นจ้า เอาไปเฮ็ดบุญอยู่วัดค่ะพี่น้องนะ ช่วงที่เพิ่นเอารถมาแผ่ แม่น้องมะนาวบ่ได้อยู่บ้านค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวมาสวนยางก็เลย นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ได้โอกาสมาทันได้ทำบุญข้าวเปลือกนำเพิ่นค่ะพี่น้อง ไทบ้านเฮาเพิ่นก็บริจาคจนว่าเพิ่นจัดแต่งเรียบร้อยให้เป็นซุ้ม เพิ่นสิบายศรีข้าวเปลือกให้เฮาค่ะ ไทบ้านเฮาก็เฮ็ดประเพณีแบบนี้สืบทอดกันมาสู่ปีค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่ผ่านฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีไปแล้ว เหลียวเบิ่งพระจันทร์ในค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้อง งามๆ นะคะพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจะเป็นวันพระใหญ่แล้ว เป็นวันเพ็ญเดือน 3 หรือว่าเป็นวันมาฆบูชาค่ะพี่น้อง เช้าของวันพระ แม่น้องมะนาวก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าๆ เพื่อหุงข้าวหุงน้ำ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปใส่บาตรที่วัด นี่แม่น้องมะนาวก็เตรียมให้น้องแตงโมมาใส่บาตรหน้าบ้าน เป็นของสายวัดป่าค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็ยังเป็นเย็นๆ ค่ะพี่น้องนะคะ บรรยากาศดีๆ ยามเช้าๆ มื้อสองมื้อนี่แม่น้องมะนาวก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปซอยพ่อเพิ่นกรีดยางได้ 3 อาทิตย์ค่ะ พ่อเพิ่นก็เริ่มดีขึ้น แม่น้องมะนาวก็เลยกลับมาบ้านค่ะพี่น้อง หากับข้าวกับน้ำ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ส่งเพิ่นไปโรงเรียนค่ะ วันมาฆบูชาเด็กๆ ก็หยุดเรียน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดราชการค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็แต่งโตเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ให้น้องแตงโมมาใส่บาตรหน้าบ้านอีกวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นสายวัดป่า ส่วนวัดนี้เป็นวัดบ้าน เฮาก็จะไปใส่บาตรที่วัดค่ะ มื้อนี้เป็นทรงฟ้าวๆ ค่ะพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตา หน้าขาวมูนอกโลกอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็แต่งๆ กันไปนะคะ ฟ้าวๆ แน่ ย้านบ่ทันเพิ่นก็ปานนั้น วันมาฆบูชาวันนี้ตรงกับวันพุธอีกแล้วนะคะ มื้อนี้อาจจะมีภารกิจหลายอย่างนะคะ อาจจะต้องไปแกะขี้ยางนำ ก็สิไปซอยพ่อเพิ่นเก็บขี้ยางคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าขอเวลาช่วงเช้าจัก 2 ชั่วโมงก่อน ใส่บาตรทำบุญตักบาตรก่อนค่ะ เฮาก็เดินทางมาฮอดวัดด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจค่ะพี่น้อง เวลาเกือบจะ 7 โมงแล้ว แม่น้องมะนาวก็ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แดดกำลังส่องมาทางวัดพอดี สวยงาม เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในวัดค่ะ พอเฮาเดินทางมาฮอดวัดแล้ว เฮาก็เตรียมกับข้าวกับน้ำที่เฮาเตรียมมา เอากับข้าวไปไว้ก่อนที่โรงครัว เพื่อให้แม่ครัวหรือว่าผู้ที่เพิ่นจัดจังหันให้พระ ไทบ้านเฮาก็ทยอยเดินทางกันเข้ามาเรื่อยๆ ในวัดค่ะ เพื่อมาทำบุญตักบาตรในมื้อนี้หลายคักค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ วันมาฆบูชา แล้วก็จะมีการทำบุญ การสู่ขวัญข้าวเปลือกของเฮาที่เฮาถวายให้กับทางวัดค่ะพี่น้อง พอเอากับข้าวกับน้ำไปไว้ที่โรงครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาข้าวเปล่าเดินทางมาที่ศาลาการเปรียญ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เพิ่นจัดพิธีกรรมต่างๆ ทุกวันพระเลยค่ะ คันแม่นว่าเฮาบ่ได้ทำบุญหลาย อย่างน้อยวันพระใหญ่หรือว่าทุกวันพระของเดือน เฮาจะต้องมาทำบุญตักบาตรค่ะพี่น้อง พอมาฮอดศาลา เฮาก็กราบพระไปสามเทื่อ แล้วก็นั่งรอ ไทบ้านเฮากำลังทยอยกันมาค่ะพี่น้อง บ้านแม่น้องมะนาวเป็นบ้านที่ใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็มาโฮมกันทำบุญตักบาตรทุกวันพระใหญ่นี่หลายหลายหมู่บ้าน ตั้งว่าสามหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ก็ศาลานี่ก็เป็นศาลาที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ สามารถจุคนได้หลาย พอฮอดเวลาใส่บาตร ไทบ้านเฮาก็ยืนเป็นแถวเข้าแถวกันใส่บาตร เป็นระเบียบเรียบร้อยคักค่ะพี่น้อง ศาลาของเฮาก็บ่ทันสร้างได้แล้วดีปานใดค่ะพี่น้อง ก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ 100% แต่ว่าก็สามารถใช้งานทำพิธีกรรมต่างๆ ได้ ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็เป็นแรงศรัทธาของไทบ้านเฮาซ่อยเหลือกันทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อๆ ไปค่ะ แม่น้องมะนาวก็ซื้อขนมมาให้น้องมะนาวใส่นำค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนแม่น้องมะนาวกับน้องแตงโมพากันใส่บาตรธรรมดาหรือว่าใส่ข้าวสวยธรรมดาค่ะ ในมื้อนี้เพิ่นก็จะมีสู่ขวัญข้าวเปลือกของเฮาค่ะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ใส่มาในวัดในวา เข้ามาทะนุบำรุงวัดแล้ว ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามาทำบุญในส่วนของตรงนี้นะคะ มีผลผลิตหลายๆ ในช่วงฤดูกาลใหม่ต่อๆ ไป พอกลับมาจากวัดแล้วนะคะ พี่น้อง ที่แม่น้องมะนาวได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิป แม่น้องมะนาวว่าจะไปแกะขี้ยางซอยพ่อเพิ่น เพราะว่าวันพระในมื้อนี้มันตรงกับวันพุธพอดี ทุกวันพุธเพิ่นก็จะมีการขายยางขายประมูล ช่วงนี้ยางมันลดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากมาซอยพ่อเพิ่น ย้านเพิ่นเมื่อยคักค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุรถล้ม เพิ่นก็ทรงสิบ่ค่อยมีแฮงดีปานใด ก็เลยต้องทุกวันพุธก็จะพยายามมาซอยเพิ่นแกะทุกอาทิตย์ค่ะ พอเฮาเดินทางมาฮอดสวนยางนะคะ ทางเข้าสวนก็เป็นทุลักทุเล มีฮอดขี้ดินทรายค่ะพี่น้องนะคะ ขี่รถไปก็ให้น้องแตงโมลงก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันจะไปบ่ได้นะคะพี่น้อง ต้องค่อยๆ ไปนะคะ ใส่รถมอเตอร์ไซค์นี่เกียร์หนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยๆ ไป ก็จะเป็นทางหินขรุขระนะคะ เป็นพะลานหินธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติค่ะ มาฮอดแล้วแม่น้องมะนาวก็เอากับข้าวกับน้ำที่เตรียมมาจากบ้าน เหลียวไปเบิ่งพ่อเพิ่นบ่ทันได้อยู่ในกระท่อมค่ะพี่น้อง น่าจะไปเก็บขี้ยางถ่าแล้ว กับข้าวกับน้ำของเฮาในมื้อนี้ก็จะมีผลหมากรากไม้เอามากินนำ เผื่อมันเมื่อยค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งที่แม่น้องมะนาวเตรียมมาก็คือเอาข้าวปุ้นมากินนำค่ะพี่น้องนะคะ ข้าวปุ้นเป็นน้ำยาปลาดุก เป็นน้ำยาป่านะคะพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีกะทิใส่เลยนะคะ บักพร้าวหายากคัก แต่ว่าคันแม่นว่ามากินอิหยังอยู่ป่าอยู่เขาแบบนี้ มันก็ทรงสิแซ่บไปเบิด กับข้าวในมื้อนี้ที่แม่น้องมะนาวเตรียมมาก็จะมีแค่ปลาทูกับหมกโครงไก่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็เอาข้าวปุ้นมากินนำส่ำนี้ บ่ได้มีหยังหลาย เพราะว่าเอาข้าวปุ้นมามันก็ทรงแต่กินแต่ข้าวปุ้นอย่างอิ่มแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้น่าจะเข้าฤดูร้อนแล้ว หรือว่าอาจจะใกล้เข้าฤดูร้อนแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ยามเที่ยงยามหยังแบบนี้ฮ้อนฮ้อนนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวนั่งรถมาจากบ้าน 9 โมงครึ่งนะคะ มาฮอดสวนยางก็ 10 โมงครึ่ง ฮ้อนบักคักค่ะพี่น้อง มาฮอดกระท่อมสวนยาง แม่น้องมะนาวก็จัดแต่งแบ่งปายพาข้าวพาน้ำ เพราะว่าบ่ทันได้มีผู้ใดกินข้าวเช้าเลย ก่อนเฮาจะกินข้าวนะคะ เฮาก็แบ่งข้าว ให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ปู่ย่าตายายที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ที่เพิ่นหาสวนหาไร่ให้เฮาได้มีแหล่งทำมาหากิน จากนั้นเฮาก็กินกันเลยค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เก็บยางมาฮอดกระท่อมแล้ว แม่น้องมะนาวก็ให้ล้างไม้ล้างมือมากินข้าวนำกัน พอกินข้าวอิ่มแล้วนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง เฮาก็ลงมือมาแกะขี้ยางเลยค่ะ มื้อนี้น้องแตงโมมาซอย อาจจะเร็วแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ แม่น้องมะนาวสอนลูกของแม่น้องมะนาวให้ฮู้จักทำมาหากินซอยพ่อซอยแม่ เวียกงานทุกอย่างที่พ่อแม่เฮ็ด ลูกอาจจะสามารถซอยได้ในเกิ่งหนึ่งก็ยังดี ให้เขารู้ว่าการหาเงินมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ เขาจะได้รู้ความเหน็ดเหนื่อยของการทำงานนั้นๆ และอีกอย่างหนึ่งเฮาก็ฝึกให้ลูกเฮารู้จักทำมาหากินในตัวของเขาเอง บ่แม่นว่าพ่อแม่เฮ็ดงานลำบากส่ำใด ลูกคอยแต่เรียนหนังสือขอเงินแม่ บ่ฮู้ว่างานที่แม่เฮ็ดนี่มันลำบากแค่ไหน เบิ่งก้อนขี้ยางก้อนนี้น้อยๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ผสมปนเปกันไป สะสมไป พอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง แล้วก็ค่ากับข้าวกับน้ำในแต่ละมื้อ ยางลดบักคักแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องกรีดเอา แกะยางในมื้อนี้น่าจะใช้เวลาบ่โดนค่ะพี่น้อง ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็แล้วแหละนะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็แกะถ่าตั้งแต่เฮาบ่ทันได้มาฮอดสวน เก็บขี้ยางแต่ละแถวมันบ่เต็มถังหรอกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะยางมันออกหน่อยนะคะ บางต้นมันก็เต็ม บางต้นมันก็บ่เต็มกะลาเลย พอเก็บใส่ถุงปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ลากขึ้นรถแบบนี้เลยค่ะนะคะ แม่น้องมะนาวก็ซอยพ่อเพิ่นยกแบบนี้นะคะพี่น้อง ยางอาทิตย์นี้ได้ 5 ถุงปุ๋ยค่ะพี่น้อง ลดลงเรื่อยๆ ลดลงจนว่าครึ่งหนึ่งของส่วนที่เคยได้นะคะ จากหนาวคักๆ เมื่อกี้ได้ฮอด 10 ปุ๋ย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของหน้านี้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ยางมันจะต้องลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงใบของมัน ที่จริงแล้วพ่อเพิ่นบอกว่ายางมันอยู่โตแล้วล่ะ อาทิตย์หนึ่งมันอาจจะได้ 5 ปุ๋ย หรือว่า 6 ปุ๋ย คันแม่นว่ามันออกแน่ คันแม่นว่าเฮาเก็บไว้แต่กินแต่ใช้มันก็พออยู่ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้เฮายังมีภาระหนี้สิน ก็คือหาเงินใช้งวดรถคันนี้ล่ะค่ะ คันสีน้ำเงินที่กำลังนั่งอยู่ตอนนี้ล่ะค่ะ ก็สู้ๆ กันไปค่ะพี่น้อง เก็บขี้ยางแล้วแล้ว แม่น้องมะนาวก็เตรียมโตกลับบ้าน พาลูกพาเต้ากลับบ้านค่ะพี่น้อง ส่วนพ่อเพิ่นก็เอายางไปเก็บ หรือว่าไปวางหม่องขายประมูล คือเก่าคือเดิมที่แม่น้องมะนาวเคยบอกให้ฟังในทุกๆ คลิปค่ะ คลิปนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้ว จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชม มาให้กำลังแฮงใจ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้จะขอลาไปแล้ว ขอบพระคุณทุกการรับชมจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ